ครับพี่น้องมื้อนี้มีเมนูตามคำขออันของ พี่แพรวพี่พาวครับลูกสาวฝาแฝดของผมเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้ครับมีอันเมนูมาโชว์พี่น้องครับ เมนูผัดกระเพราฮอทดอกกับชิ้นไก่ครับพี่น้อง ฮอทดอกกับชิ้นไก่ครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นเมนูรวมมิตรกันเลยนะพี่น้องเนาะ ครับพอดีลูกสาวว่าพ่อมีทั้งฮอทดอกมีทั้งไก่กับผัดกะเพราให้หนูกินแน่ไอ้ผัดพริกแกงนะพี่น้องผัดพริกแกงครับขอขอไว้พี่น้อง ผัดพริกแกง เมนูนี้ก็พริกแกงครับซื้อมาถุงหนึ่งยี่สิบบาทครับพี่น้อง แล้วก็ฮอทดอกซื้อมาแพ็คหนึ่งถุงหนึ่งก็หกหกสิบบาทครับ ชิ้นไก่นี่ซื้อมาแพ็คหนึ่งเก้าสิบบาทเมนูนี้ร้อย เท่าไหร่พี่น้องร้อยร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ร้อยเจ็ดสิบบาท แต่ว่าก็เฮ็ดไก่ไก่กำมือหนึงเอาไว้ให้ทอดให้โกโก้นะครับพี่น้องแล้วก็ฮอทดอกพี่แพ้พี่ผ้าทอดไปครึ่งนึงนะครับ ครับ แต่เฮ็ดเบิดก็เฮ็ดเบิดอันตั้งแต่ซื้อมาก็จะพูนเพิ่น ถาดพูนจานบัดนี้ขนาดได้ล่ะพี่น้อง พอดีลูกสาวว่าอยากทอดฮอทดอกก็ทอดไปประมาณ เจ็ดแปดอันนั่นแหละครับ ชิ้นไก่ก็สิกำมือหนึงก็สิทอดมาหน่อยโกโก้ครับมาหน่อยโกโก้หิวไก่ มาทอดกับต้มนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องใบกะเพราก็เก็บอยู่หลังบ้านคือเก่าเลยพี่น้องโอ้ใบกะเพรางามดีครับ ฝนมาตกก็รดน้ำเอาพี่น้อง แตกยอดงามงามครับ ยิ่งรดน้ำเฮายิ่งรดน้ำนะครับยิ่งเฮายิ่งเด็ดนะพี่น้องแฮงงามแฮงแตกครับแตกงามงามใบกะเพรา นี่แหละเมนูกัน เมนูใบกะเพราเนี่ยผมชอบกินมากเลยพี่น้องเพราะผมว่ามันระบายดีครับนี่ เป็นยาระบายบ่ฮึน่าสิแม่นนะครับ ก็ให้ลูกสาวกินนำนะครับใบกะเพราก็ได้ กินให้พอสมมุติ ชิ้นไก่นี่ผมก็หั่นนะพี่น้องฮอทดอกนี่ก็หั่นนะครับชิ้นไก่ ก็สิมีชิ้นสักประมาณ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ครับหั่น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 ให้เป็นชิ้นพอดีพอดีพี่น้องค่อยสิกินแซ่บครับ แต่ว่าถ้าสมมุติสุด เฮามาเฮ็ดตั้งแต่เขาแพ็คมาเลยก็ได้ครับพี่น้องมันแต่ว่ามันสิเป็นชิ้นใหญ่ครับมันสิสุกยากเนาะอันนี้ผมก็เอามาหั่นน้อยๆครับ ฮอทดอกก็หั่นหั่นอั่นเฉียงๆบางๆครับพี่น้อง แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยครับ เข้า ฝากพี่น้องติดติดตามทั้งสองช่องคือเก่าครับอ่าจะเป็นช่องพ่อน้องแพ้พ่อน้องพาวครับช่องจักกีนแก้วครับ โกโก้มาหน่อยสายป่วนกันยังบ่พร้อมนะพี่น้องเด้อครับ ยังบ่พร้อมที่ว่าสิต้อนน้องครับพี่อันมาโนโกโก้ก็รอ สตางค์จักหน่อยครับพี่น้องโอ้ยช่วงนี้ก็ทำมาหากินก็ฝืดเคืองพี่น้องเอ้ยครับค้าขายก็เงียบครับ ขึ้นมาเดือนใหม่เลยครับ สิเป็นทันจั่งไสน้อเดือนสุดท้ายของปีเลยครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยโอ้เป็นปีที่ว่าผมฝืดเคืองมากเลยครับทำมาค้าขายนี่ เงียบกริบ ยอดขายแต่ละเดือนยังบ่ผ่านนะครับร้านที่นอนไฟฟ้าก็ได้ ยังยิ้มบ่ได้จักจักเดือนเลยครับพี่น้องยอดขายนี่เงียบกริบ เงียบครับสุดจะได้แต่ละผืน แต่ว่าได้ก็ได้ผืนใหญ่เด้อพี่น้องก็พอแค่นี้อยู่ครับ อาศัยว่าเราขายชิ้นใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ ก็เป็นขายของที่บ้านขายของกินนี่โอ้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อาจจะเจ๊งอะไรพับเก็บร้านแล้วล่ะ ว่าไปเว้ามาก็หิวข้าวแล้วล่ะพี่น้องครับแต่ว่าที่แรกว่าสิกินข้าวก่อนเอาไปมาว่าถ่ายพี่น้องมื้อจักหน่อยก็น่านี่เนาะคลิปนี้ เมนูนี้ครับบ่เป็นตาแซ่บดีครับพี่น้อง อันพ่อผู้ทำก็ขอบ่ค่อยเป็นเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วพี่น้องเนาะครับเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับฝีมือก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะ อันนี้ก็ให้ลูกสาวมาซิมคือเก่าครับลูกสาวซิมว่าแซ่บอยู่พ่อโอเคแซ่บก็แซ่บ พอช่วงนี้ลิ้นลิ้นเป็นกลางยังบ่หายเลยพี่น้องช่วงสิลิ้นแข็งๆจักหน่อยเวลาบอกเลยพี่น้องนะครับอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ลิ้นมันเป็นจั่งใดบ่แข็งๆจั่งใดผมก็ได้ บ่ผิดบ่ถูกเว้าตะกุกตะกักเว้าบ่ชัดแหน่ก็อย่าว่ากันนะพี่น้องนะครับเด้อ อ่ะมื้อนี้ก็เปิดพัดลมเบอร์สองทางล่ะพี่น้องเอ้ยเออไคแน่ครับมื้อนี้ยุงบ่มี อันช่องจักรีแก้วมื้อนี้ก็ลงอันการเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องครับเด้อครับ พอดีอั่นผู้ใหญ่บ้านบ้านไทรย้อยครับอั่นนาเพิ่นอยู่หลังร้านที่นอนแพรวพราวครับ มื้อนี้เพิ่นเกี่ยวข้าว สามสิบไร่ครับแต่ว่ายังบ่รู้ดอกว่าเพิ่นขายได้ได้จักเกวียนเนี่ยพี่น้องเด้อครับเด้อแต่ว่าข้าวเรางามอีหลีครับ เอาไปประมาณสิบกว่าอีแต๊กล่ะพี่น้องอีแตนล่ะบ่ล่ะครับโอ้สิได้หลายครับสามสิบไร่ มันก็ยิ้มหน้าบานนั่นแหละเพิ่นก็ได้ ราคาเขาก็สิมื่นขึ้นพุ่นล่ะพี่น้อง ก็สิแค่นี้แล้วครับ ก็ฝากพี่น้องเมื่อเบิ่งคลิปนี้ไปเบิ่งช่องนี้ครับฝากไปเบิ่งช่องคุณนะพี่น้องครับเด้อครับ เป็นกำลังใจกันทั้งสองช่องนะครับพี่น้องผมอ่าน ทั้งสองช่องเนี่ยผมก็ทยอยทยอยเบิ่งของพี่น้องครับ อ่าดูแลกันไปนะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ เฮ็ดสองช่องก็ดูแลของพี่น้องทั้งสองช่องแหละครับค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆเบิ่งไป ผู้ใหญ่ก็หัวหมุนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยครับ ก็ดีใจนำพี่น้องหลายๆคนครับที่ว่าเปิดไอ้พันเปิดสร้างรายได้แหละครับก็ดีใจนะครับเด้อครับเด้อไผยังบ่ผ่านกับสู้ต่อไปเด้อพี่น้อง อ่ะผมยังบ่ผ่านนะครับช่องจักรีนแก้วก็ได้ จอชั่วโมงก็ถูกตัดเอาทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องเมื่อวานเจ็ดชั่วโมงครับโอ้ยเมื่อก่อนสิบสอง ตัดลงไปน่ะสิบสี่โอ้พี่น้องเมื่อยครับเห็นยอดชั่วโมงโดนตัดก็ได้ ก็เลยตัดสินใจ เฮ็ดช่องพอ น้องแพ้วน้องพราวอีกช่องครับ หลังจากที่หายไปประมาณสามเดือนพี่น้องไปเฮ็ดคลิปเลี้ยวครับ เรียกว่าเออเฮาเฮ็ดช่องนี่สำรองค่ะถ้า เปิดสร้างรายได้เร็วกว่าเพราะว่ามีเวลาดีอีกหกเดือนครับพี่น้อง เพราะว่าช่องนี้ผมเริ่มเฮ็ดอ่าประมาณมิถุนาหรือกรกฎา ปีหกหกนะครับผมมีเวลาอีกประมาณห้าหกเดือนอยู่ นั่นล่ะสู้กันไปพี่น้อง ผ่านทั้งสองช่องเลยแม่ทั้งสามช่องเลยแม่พี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดยังบ่ผ่านก็สู้ต่อไปนะพี่น้องครับเด้อผู้ใดผ่านแล้วก็ดีใจนำนะครับเด้อ สู้ต่อไปพี่น้องสู้ต่อไปครับ สักวันต้องเป็นวันของเรา ยามไหนน้อยเนาะ ให้กำลังใจตัวเองนะพี่น้องนะครับเนาะสู้ต่อไป อ่ะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆจักหน้อยครับ เฮ้ยผมเบิ่ง ในกล้องก็เป็นมั่วๆพี่น้องแต่ว่าเบิ่งตาเปล่าก็ชัดอยู่ครับ กล้องอันนี้บ่ค่อยดีปานใดดอก จ้ะนี่ลองงบประมาณเนี่ยพี่น้องก็สิจัดการกล้องอยู่ครับ เอาสิให้ไปร้านเขาซ่อมมันจักหน่อยอยู่ว่าจะเป็นจั่งใด ถ่ายก็โซสิถ่ายได้เด้พี่น้อง ผมถ่ายแนวนอนแต่ขึ้นแนวตั้งคือเก่าครับเป็นแนวใดบ่มือถือเครื่องนี้ แต่ช่วงนี้ก็ยังบ่ ยังบ่อั่นถ่ายกินโชว์ เข้ากล้องพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเพราะว่ากล้องมันบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องกล้องหน้าบ่ค่อยดีปานใดครับ ถ่ายเสร็จแล้วโอ้โหหน้าบูดหน้าเบี้ยวเบิดเลยครับ หน้าเสียทรงเบิดเลยผมตกใจเบิดดีนะพอดีผม เคยอัดคลิปคลิปนึงครับดีนะผมเปิดเบิ่งก่อนพี่น้องว่าซั่นถ้าอัปโหลดอัปโหลดให้พี่น้องเบิ่งโอ้โหสิตกใจผมเลยล่ะหน้าตาก็เป็นจังซี่ <laughs> ปากอย่างหนึ่งข้างไปอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง จะเป็นแนวใดผมมือถือก็ได้ ให้พี่น้องลองมือลองเงินก่อน ลองงบประมาณลองเงินก่อนครับเดี๋ยวจะไปจัดการให้ดีๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้เครื่องนี้เหลือกล้องอย่างเดียวครับ ไปเปลี่ยนหน้าจอมา สามพัน ก็เหลือกล้องสิเป็นกล้องมีเท่าใดน้อยเนาะมันเป็นมั่วๆไหมมันมืดไหม ถ่ายกล้องหน้าถ่ายบ่ได้เลยครับ พี่น้องได้หยังกินเนาะครับเนาะผมมื้อนี้ผมก็ผัดกะเพราแล้วพี่น้องเอ้ยผัดพริกแกงครับเว้าผิดเว้าถูกแล้ว ผัดพริกแกงฮอทดอกใส่ ชิ้นไก่ครับพี่น้อง ลูกสาวก็หิวข้าวครับกลับมาจากพอมาพอกลับมาจากกัน พอกลับมาจากกันเปิดไอ้ปิดร้านที่นอนนะครับลูกสาวหิวข้าวแห้งเลยฟ้าวเฮ็ดได้ครับเฮ็ดตั้งแต่ประมาณหกโมงพุ่นน่ะพี่น้องหกโมงแลงก็มืดตึ๊บแล้วครับ ใครอยู่ผมซื้อไก่กับฮอทดอกไปตั้งแต่มื้อเช้านะครับเลยไปฟ้าวไปหาใบกะเพรา ครับ เดี๋ยวออกมาเป็นเมนูนี้ มื้อนี้ก็วันเสาร์ที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องครับ เมื่อวานผู้ใดโชคดีเนี่ยก็ ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อเมื่อวานผมก็เกือบโชคดีครับ ซื้อลอตเตอรี่ศูนย์หกหกออกศูนย์ห้าพี่น้องเอ้ยเงิดหลาย โอ้โหเบิดคำเสียบอกเลยผม มันจะถึงจักสองใบจังหน่อยโอ้ย งวดก่อนก็ซื้อ เก้าเก้าศูนย์มาครับเก้าเก้าศูนย์แต่ว่ามันออก สามตัวบนนะพี่น้องเนาะสามตัวบนโอ้เสียดายครับ แต่มันออก สามตัวล่างนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ฮีห้าปาร์ตี้กับเขาเลยแหละครับนี่ก็ได้ เฉียดไปเฉียดมาสองงวดแล้วพี่น้อง เว้าไปเว้ามาน้ำลาย น้ำลายแห้งเลยพี่น้อง <laughs> เอาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับ อากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องดีดีที่ว่าเพิ่นนั่นเกี่ยวข้าวแล้วอยู่ครับดีใจนำเพิ่นอยู่ ตอนนี้ว่าผมไม่ถ่ายคลิปนะพี่น้องแล้วแดดได้บดครับแล้วก็ฝนลงเม็ดผมตกใจนำเพิ่นเด้ เพราะพวกเพิ่นบ่ได้เอาผ้าคลุมมานะครับเพราะว่าข้าวเวลาเอาขึ้นรถอีแตนอีแตนแล้ว แต่มันฝนตกค่ำนะพี่น้องเอ้ยงานเข้าแล้วนะครับต้องตากใหม่เบิดนั่นล่ะ ไคอยู่ครับฝนบ่ตก เพราะตอนฝนลงเม็ดมานั่นเจ้าของนาเพิ่นก็น่าซีดคือกันล่ะเพิ่นย้านฝนตกค่ำเพิ่น ไคอยู่ครับไคอยู่ฝนบ่ตกไคอยู่ รินมาพอได้ตกใจซื่อๆดอก แต่ว่าขวยหนูว่าซั่นพี่น้องเอ้ยผมไม่อยากรออั่น มีแต่ขวยใหญ่ๆมีแต่รูใหญ่ๆครับ ก็ฝากพี่น้องไปเบิ่งอั่น อีกช่องนึงนะครับเด้อช่องจักกี้อินแก้วนะครับพี่น้องมาซอยกันหลายๆครับ สู้ไปนำกันผมก็อยากผ่านสร้างรายได้เร็วๆครับพี่น้องเฮ็ดมาปีกว่าแล้วครับนี่ เปิดช่องครบปีตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาครับลงคลิป คลิปแรกยี่สิบสี่ตุลาพี่น้อง เสียดายแรกๆเสียดายลงคลิปอั่นวิดีโอสั้นโพดผมก็ได้ แรกๆก็ยังบ่เข้าใจนะพี่น้องเนาะ พักหลังๆมาก็เร่งสปีดเอาก็เออไคแน่ครับ แต่ก็ยังบ่ผ่านนะครับตอนนี้ก็ยังบ่ผ่าน ยังบ่ผ่านยอดชั่วโมงยังบ่ผ่าน ครับก็ฝากพี่น้องที่ว่าเบิ่งคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องนะครับเด้อเขามาเป็นกำลังใจกันหลายๆครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องติดตามทั้งสามช่องนะครับเด้อเขาเป็นกำลังใจทั้งสามช่องนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อ่าเบิ่งได้แค่สองช่องครับอีกช่องหนึ่งยังบ่ยังบ่พร้อมนะครับพี่น้องนะครับเด้อ หิวข้าวแล้วครับพี่น้องท้องฮ้องจอกๆแล้วครับ ไปกินไปเยอะมากสิเป็นลมเลยพี่น้อง ครับพี่น้องพ้อพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับผม